โอ้
ไปเอานะแม่เอาทำไม
ฟังบ่เจอ บ่ต้องอาศัยเพิ่นแหละแบบว่า
เออ
โอ้ถือว่าสุดยอดแล้ว บ่ได้แม่นว่าเรื่องหากินดอก
ทักทายสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอลนะ อ่าเมื่อคืนนี้ซุมเฮาพากันออกมาหานอนป่า แต่หวังว่าฝนสิตกเมื่อคืนเนี่ยก็เลยออกมา ฝนตกเลยเฮาก็ใส่มอง มองสองด่างนี่แหละทุกคนเลย คันฝนตกแห้งแม่นว่าจับอึ่งนะเมื่อคืนนี่แต่ว่าฝนบ่ตก แต่ว่ามองเฮาก็ใส่ไว้สองด่าง เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปยามมองนะ บ่ได้ถืออัน บ่ได้ถือปืนถือผามาดอก มีแต่บาแหลมกับพานหนวด จักได้บ่ได้ชวนเฮาก็นี่แหละเดี๋ยวสิยามมองท่าทุกคนเลย เบิ่งนำกันว่า จะถึกหรือบ่ถึก ป่าเชื่อเฮาว่าคือสิถึกหลายอยู่เด้อ เมื่อคืนนี่บ่ได้ลงอันนี้ก็แก่มา แก่มาห้อยไว้อยู่นี่ นี่ ถึกอยู่ได้ป่าพวก ฝุ่นลำลามอยู่ทุกคนปลานะ เอาเดี๋ยวเราจะปลดอยู่นี่แล้วก็ ปลดอยู่พุ่นอีก ครับมันบ่จำเป็นก็บ่ลงเลิกนะ ถือหลายอยู่เลยทุกคน หากระต่ายเช้านี่แหละนี่นะ ของแล้วของแล้ว โอ้ ได้ สองโลพู้นแล้วนี่ หลายเติบอยู่เลยทุกคน โอ้โห ด่างนี่ใส่แต่นี้มานี้ ยาวมานี้หน่อยเดียวหนึ่ง สมควรได้ป่าพู คันฝนตกนะจะถือหลายกว่านี้อีกทุกคน เพราะว่าป้ามัน มันเมาน้ำ คันฝนตกนะมันเมาน้ำ เดี๋ยวไปยามอีกดังหนึ่ง ดังหนึ่งฮะคือสิถือบัวลายปานใดทุกคน มันเป็นทรายห้วยก็เจ้า อ่ามีโครงการอยู่ลุ่มนี่ก็เจ้าตันน้ำแล้วก็มัน เต็มขึ้นมาตำนี่แหละ เฮาก็พอได้หาอยู่หากินนะแถวบ้านเฮา มอง ประมาณมองสอง เดี๋ยวมานาเฮา เบิ่งทุกคน นี่ พาดไปสามแล้วอยู่นี่ก็ พุ่นอยู่พุ่นก็มีแต่ว่าคลองใหม่พอมีอีก เอา โอ้ตัวใหญ่เลย ปลาเด้อ สามตัวโลโลได้นี่ อู้หู น้ำเพียงคอ โอ้นี่ก็ปลาเลย เกาะกักอะไรเลย
อ่า ปลาก็ถึงดีเนาะ
หามองมาใช้ใหม่ได้เลย ชื่อมองมาสู้เห็นปลาถือลายเลย
เนาะ มือหนามากเอาปลา
ดังนะให้ลายกว่านี้ดังนะ
ลายปะ
โอ้ยระดับสามโลบรุษ ระดับสามสี่โล
ร้านที่ใส่ตัดคอนนั่นน่ะเลย
อืม คือกระปุ่มกระปุ่มเลยปลานะกอดกันอยู่
เหมือนว่ามักหอย
ปลา คือเบื้องดังนี่ยังซ้ำเลย
อืม
ฮะมองกัน ยามเรียบร้อยเลยทุกคนมองกัน
น้ำรุด
ถือหลายสมควรนะสองด่าง ส่วนบาแลมกับพานวดก็มาเลยเป็นไงบาแลม พานวด
เขาแป้นบ่ได้ยิงมัน
เออ
นี่มันเป็นน้องขันไปนี่แต่ว่ามันแป้นไปเลย มันแป้นเลยบ่บ่มีบอลลี่
แม่นบ่
ก็เลยบ่ได้ยิง
โอ้คือว่าชุดพางคักกว่านะ
โอ้สุดพางเห็นว่า มันแป้นแป้นมันก็เห็นขมุมขมุมเนาะมันตีงงหยิกงงหยิกมันก็บ่ได้
เออเอามาให้คอยเด้อค่ะ คอยสิเอาไก่ให้กินดอก จากตัวหนึ่ง
ตัวหนึง
อืม
นั่นเนาะ
ค่าชุด <laughs> แต่นวดได้จ้ะ
เงียบเงียบ
เงียบอีก บอกชูฟังมึงดู
บอเงียบกิ๊บเลย
บ่ตัวเงียบคักอะไรจนบ่เว้าเลย เอา
โหเอียดเลย
ยังน้อยก็ได้กินปลาอยู่ดอกมื้อนี้นะ อ่ะทุกคนนี่
เอาแบบ
ปลดปลาก่อนปลดปลาบัดนี้โอ้ได้ ว่าสิได้หน่อยหนึงก็หลายเติบทุกคนเลยโอ้ปลดนี่ก็พอแห้งเติบ มื้อนี้สิขึ้นป่าได้ทุกคนเฮาลงมาเมื่อวานนี้ลงมาแก้ไขอันอุปกรณ์หาอยู่หากินนี่แหละกะยัง มันขัดข้องทุกคนเลยจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ มือมันบ่มานก็นี่แหละพอเข้ามาใกล้ๆก็บ่ได้ยิงนะยิงกับปืนบ่แตก มีแต่โอ้หลายคนก็บอกว่าให้เอาไปทิ่มซะไปไปดังไฟซะมันก็
กดเอาอีกหน่อยหนึ่ง
เอออดเอาอีกอีกจัก
หน่อยหนึ่ง
จักปีหน้าไปปีหน้าบางเทื่ออาจจะได้บอกใหม่ทุกคนนะ <coughs> เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนแต่ละเทื่อเนี่ยมันก็ต้องมี
งบประมาณ
ว่าแล้วงบประมาณได้มันบ่หลายก็น้อยนะ ขนาดขนาดเฮาเฮ็ดเอาเองนี่ก็ยังแบบ
หลายอยู่นะ
บ่หลุดพันแล้วนะ
มี
อ่า
มีสร้างประเทศอยู่ได้
สร้างเฮ็ดแบบมันก็แพงขึ้นไปอีกระดับสองล้านขนาดอีแก๊ปนะทุกคน
สองล้าน
คันลูกสองลูกสามนี่บ่ต้องคิด หาหมดปีสำหรับเฮานะ แต่ว่าเฮ็ดอะไรใจมันอยากไปนะเอาปลดป้าก่อนทุกคนลายลายเลยนี่นะเดี๋ยวปลดป้าแล้วก็เมื่อเฮือนก็เดินทางขึ้นป่าเลย
เห็นปลางองเมื่อคืนผมปลากับปลาดุกไปเบิ่ง
บ่ได้เมื่อคืนนี่ค่อยไปอยู่นะ บ่งอม ไปจอบเบิ่งอยู่
ผล เอาไป
เก็บมือปั่นกันอยู่เฮือนบ่ จักโลจักโล
โอ้ ประมาณสี่โลได้
สี่โลเนาะพอดีละปั่นกันพูละโล พูละโลไปไป พอได้กินเนาะมื้อนี้เนาะ
มันได้กิน
เมื่อนี้เมียบ่ว่าแล้วเนาะ
ใครจะเอาเอียนนะมาแล้วมาอาจจะเอาเอียน
กะ
นี่เก็บผักใส่มาให้เลย
เออคันบ่มีผู้เอาก็เอามานี่ก็ได้เอียนนะ
เออ คันเอาเอียดแล้วก็บ่ได้ป้าได้ล่ะ
เดี๋ยวว่าเอียนมันเป็นตัวพิเศษได้เอียน
เออพิเศษก็ต้องพิเศษนะจังบ่ได้ป้านะ
มันเอาเป็นตัวแถมก็ได้ซะ
แล้วสิ นี่เก็บผักใส่มาให้นี่ก็แต่
โอ้ได้ป้าเมื่อมื้อนี้เมียพานวดก็ดีใจแล้วเนาะ ปล่อยให้ไปอีกแล้วบัดนี้เนาะ
บ่บ่บ่
หึ
บ่บ่เศร้าแหละเราเศร้าดีใจ
เราเศร้าแล้ววะ <laughs> ช่วงนี้เราเศร้าแล้วเนาะ
เอาแล้ว
ใกล้จะฮอดสงกรานต์แล้ว
สาวดีใจเหรอเสียใจเหรอ
แล้วจะไปเที่ยว พานวดบ่ให้เราไปเด้
สาวดีใจแล้ว ฮะ
พานวดบ่ให้เพิ่นไป
อืม
มาเอาเทือนแล้วก็มาปั้นปลาทุกคน แตน โอ้
ถึงกระชับ ในการนี้เนาะ
โอ้ยสมควรแล้วสำนี่
เอา
เอาบ่แล้ว
อยากได้จะได้กระจับเอาเด้อ
อยากได้ตัวใดก็จับเอาเพิ่นนะ เอาเลือกนะแม่ตะนวล คันบอแลมเลือกก่อนเนี่ยบ่ได้นะ
บ่
เป็นปั้นเด้
บ่ นั่นบ่
<laughs> เม่งเลยแหละ นะทุกคนเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นป่าทุกคน ขึ้นโดยรถไถได้มาเนี่ยไปกับพานนวล รถจักรกันเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ไม่อยากขึ้นสภาพเลย หลายอย่าง แต่ว่าอุปกรณ์หากินรอบนี้แป้งมาใหม่ คิดว่าบ่มีปัญหานะ พานนวลขับรถ เดี๋ยวไปแวะเอาทีมงานอีกอยู่ทางนาผู้หนึ่ง
แป๊บนึงเขาไปเอากันครับ ครั้งแรก ติดขึ้นกล่องเลย
นี่ก็มาแวะทีมงานอีกผู้หนึ่งอยู่ในบ้านนี่ทุกคนระหว่างทางนะ ขึ้นไปสามคนรอบนี้ แต่ว่าสมทบกับทีมงานเขาบอกไก่พาแนดอยู่เทิงพุ่นละ แล้วก็จักซิมีภายแน่นะถ้าที่ตามมึงทุกคนรอบนี้บ่ให้พลาดแน่นอน สำหรับบ่าวบอลนะ หลายคนก็บอกให้เอาไปเผาภายทีมแล้วล่ะแต่ก็
ว่ากันได้
มันมีสำนีนะคันเผาทีมแล้วก็สิได้ย่างน้ำก้นหมูละล่าได้บัดนี้ทุกคน
ให้ลองมาอีกก่อน
น้ำมันใจ
ไปหมดแล้วบ่เครื่องนะ
มาใจยึดล็อกเพื่อนก่อน
เออในใช้เมียได้จ้ะ
อยู่ดง
โอ้ เอาเมียไปป้าอยู่ดงพู เออ
คือเฮาเนาะ
เออ
แม่นี่เฮือนนะเด้ มีคนอยู่ฮะ
เออ บ่
ครั้งแรกเนาะ
ขาดได้อยู่บ่นี่นะ
ได้
ขาดลูกขาดเมียไปได้อยู่บ่
ได้ได้
อดได้อยู่เนาะ คือว่าหากันแต่งงานใหม่
โดนโดนแล้ว
โดนแล้วเนาะ โดนแล้วโดนได้หากันแต่งงานวังใดนี่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วแล้วว่าเวียกงานการบ้านนะ
ยังเสียหยา
ยัง บ่นะมันบ่เป็นเวียกกันนั่นนะ
เอาล่ะยังยัง
เวียกในเฮือนนี่แหละ
เรียกผัวไม่เมียนะ
<laughs>
ภายในอยู่ว่าปานะไปเลย
เออเข้าพาแน่อยู่ผู้ผู้
เออ
ฮะบัดนี้กะเดี๋ยวจะเดินทางก่อนทุกคน ทุกคนระหว่างทางมาก็เห็นหางมดแดงนะ แล้วก็เฮาก็ตัดไม้ไปแหย่เอา ไปบิดเอานะ
เอาอย่างนี้นะปีไปปีไปเลย บอกใหม่
แน่ เห็นว่าสิบ่เมื่อย
กำลังทาง
อ่ะทุกคนนี่แหละหางมดแดงสองหางบักใหญ่เลยนะ นี่ไม้เฮาก็เอามาเรียบร้อย เดี๋ยวจะแหย่เอาเบิ่งทุกคนแบบบิดเอานะ
มายกมา
หุ่นทุกคนห้างมันแตกแล้ว โอ้ไข่มันคุยาวลง ยังมีอีกห้างหนึ่งอยู่เทิงนี่ แต่ว่าเราบ่ได้เอานะ เพราะว่าเอามันบ่ได้แล้วทุกคน ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางต่อเพราะว่ายังบ่ฮอดจุดหมาย ยังอีกบ่ไกลปานใดทุกคนไกลยังฮอดแล้วแหละเดี๋ยวนี้ก็ ปั่นทุนทุกคน แล้วก็เดินทางต่อเด้กินชำนี้ไปก่อนนะ หาก็เดินทางขึ้นมา ป่าทีมงานใหม่ๆมาจำแจว
บ่ นี่ข่าวมากับมัน บะซุกหอบก้อนเนี่ยพากันหิ้วเข่าไปข้อเข่าบ่สุบ่ไก่กิน
บ่ ต่างเลาะขึ้นไปหาเพิ่น
เออบ่เงินบ่ไก่ว่ามีช่องไอ้น้องมาขอเข่ากินว่ะ
<laughs> ใจต้นเนาะ
หิวซั่นให้กระบอกกระแบกไปมาทางใดวะ
เอาแต่เอาให้ซะเนาะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดินทางต่อทุกคนใกล้จะฮอดแล้วล่ะ
โอ้
เอานะแม่เอานะแม่ เป็นอะไร ยังตัวหนึ่ง เอา ถือกันแล้ว โอ้ โอ้ เอาไปเอาไหม
รอแต้มนั่นทุกคน
เขาไปเอาลง
กินแรงๆก็ฟื้นบ่
ตัวหนึ่งยังไม่ทันข่าวซ้ำ เป็นอะไรครับ
ได้การได้การ
ได้การเนาะ
ไงเธอบ่ เคยเคยได้บ่นกกันนี่
บ่เคยได้
โอ้ ยังตัวหนึ่งงองงองงองอยู่พู
เอา ไปเล่นกับพูดเลย
แต่กระยามันนะ คือว่าเอาตัวเดียวแล้วก็เมื่อเลยนะ
กินปิ้งปลา
ระหว่างทางก็ได้อาหารกินแล้วทุกคนเลย ถือว่าเฮาไปฮอดผู้นี้ เฮาขึ้นไปฮอดด่านนี่เฮาบ่ได้ยิงเลยตัวน้อย มีแต่รอทาตัวใหญ่อย่างเดียวนะ เพราะว่าเฮาได้แนวสำรองไว้แล้วนี่
นี่ในสำรอง
เนี่ยได้เคยเคยเห็นเคยได้อยู่บ่
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกขึ้นมาป่า
แม่
<laughs> ก็หอกได้เคยเห็นอยู่บ่
เคยแล้ว
เออ
เวลาพี่คือบ่บอลนะ
เดี๋ยวคือบ่แหลม
บ่บอลเห็นกระหอกนี่โอ้ตกแข้งดิ
โอ้ครั้งแรกเลย
โอ้ยว่ะกระหอกแดงนะ
เออ
เอาทุกคน
ร้อนตลอดกล่อง
ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดอ่าด่านหรือว่าฮอด ที่ที่เฮาจะพักมื้อแรกนี่แหละเขาทีมงานก็ย้ายลงมาเป็นจังได๋บ่ไกล
ฮะ
คันบ่มีคอยเลยเป็นจังได๋เมื่อวานนี้
มัน
บ่กูมาปางนะ
เออ กงบางบ่เจอ บ่ต้องอาศัยเพิ่นแหละแบบว่า
เออ
โอ้ถือว่าสุดยอดแล้ว บ่ได้แม่นว่าเรื่องหากินดอก
เรื่องหากก
เรื่องกกหากก หากกใหม่
เรื่องหากกมองใหม่สุดยอดแล้ว
เออสุดยอดสุดยอดนับถืออยู่
ไปหากกอันที่ คนอื่นหาบ่เห็นนี่เห็นเนาะ
เออนั่นแหละเท่านั้นแหละ
แต่ว่าจะไปหาบ่เห็นเลย
หาบ่เห็น
แล้วพาแนทไปเด้
เมื่อยหาหอบจีบว่านนี่ปวดขาสิเว้า
โอ้โห
ด่าในใจอยู่ เฒ่าบ้านี่เรื่องบ่อันนั้นแหน่ว่ะเฮ็ดเครื่องไม้ไว้แม่หั่นน่ะ
โอ
มันเกิดเห็ดเครื่องไม้ได้ยันเจ้าเห็นอยู่ไปให้เห็ดเครื่องไม้ไป
้ โอ้ยเอาแต่ว่าได้
โอ้ หักตัวได้ว่านนี่ได้จังเป็นคนแนวน่ะ
ฮะ ตัวไหนไหนบ่ได้ตัวนะ
ตัวมา อยู่ทำอยู่ยังอยู่พูนเลยหันเลยนี่ไปได้ย่านหมูไปพอเนี่ย
<laughs> กกมาปางอะได้
เออ กันอันนี้ไปพอนี่สิขี่หยัดใส่
เออ ให้เพิ่นมาเฝ้าเบิ่งเต้
มันเอาเผาเอามึงดู
บ่เมื่อคืนนี่ฝนตกบ่อยู่พี่น่ะ
ตกละ
ได้ยังฝนตก
ฝนตกอะ นอน
โอ้
ก็
ย
แต่
เอาเอา
นายพันกับบ่สบายเมื่อ
เออมาเมื่อวานนี่เมื่อมื้อนี้
นายพันก็จะอ่า
แล้ว ได้ยังกินแหละ
โอ้ยจำกินเจ้
จำกินทันใด
อ่า
เอาทุกคนเลย
จำกินเจ้บ่ต้องถาม
จำกินบ่ต้องถามนะบ่ไกลเพิ่นนะ
กันเอาไปขายสิย่อมาเลยได้
โอ้โหตาเมื่อยเนาะ เอาเดี๋ยวจัดเตรียมเอาเครื่องเอาของลงแล้วก็จะได้ไปหาลัดแรงก่อนทุกคน นี่แหละลงมา บนทีมงานหาก็ขึ้นหาก็ลงมาแต่เทิงบนนี่ฮะ
เรียนกันเลยใจ
บ่
ลงมา
ได้ยังแน่มื้อเช้านี่
นี่ได้ก็เหาะตัวเดียว
โอ้มันอยู่เนาะ
ยิงไก่ก็บ่ถึ
เช้านี้ได้ได้ยังกินเช้านี่
เช้านี่ก็ ก็ยังจำไม่ได้กินข้าวแล้วแหละ
<laughs>
พากันกินข้าวแล้วก็จำแจ้วแล้วก็ลงมายังไม่ได้เฮ็ดกินเลยกินข้าวเช้าเลย
เออเอาอันนี้ก็ยิงมานำทางเด้นกคอตัวหนึ่งนี่ แต่ว่าคันไปเผากงมังไม้วันนี้สิบ่ยิงเพราะว่าได้แนวกินเลยเด้ต้องยิงตัวที่มันใหญ่กว่านี้
ได้เห็ดกิน
อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเนาะตั้งแต่เช้ามานี่
ยัง กินแล้วแต่ว่ากินนก อันน่ะ นกใหญ่นะสองคนคนละโต
<laughs> สอง
คนนะ
สองคนต่อโตบ่
สองคน อ่า
<laughs> เอานกใหญ่เลยจ้ะ
นกใหญ่ มาแล้วก็ไปจักไล่อันนั้นแล้วก็มา นี่มันเอานะ
เออ
จาม
กันว่าหมูกับหมูใหญ่เลยเนาะหา
คักขนาด
หมู
คนกินคาบหนึ่งโลด
อ่า มีแต่แนวใหญ่ๆเราสองโต
ต่อสองโต <laughs> คือเบิ้งเตะ
นกก็นกใหญ่
นกใหญ่โลดนกกะ
ฮะ เดี๋ยวทีมงานกินข้าวแล้วก็จะได้
กูละโตกับบ่อิ่ม
อ่าไป หา ดัก ตามกรงไม้ กรงมังไม้นะ
หาเบิ่ง
ตอนนี้ทีมงานกินข้าวกินน้ำแล้วครับ พูดแหละเดี๋ยวสิพากันไปหาเฝ้ากรงมังปังบนที่เฮา พ่อฟ้านทุกคน ไปกันสามคนนะยายกันเผา โอ้ใหม่ๆเลยทุกคน คงมาปางและมีแต่ปั่นกันเฝ้านะให้ทีมงาน เดี๋ยวให้ทีมงานเราเฝ้าอยู่นี่ผู้หนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นน้อย กงน้อยคือกันแต่มันกระดก มันดกกว่านี้บ่ ไปเดี๋ยวเราสองคนจะไปเฝ้ากงนั้นมันแพ้เนี่ยมันอยู่เดียวไง มาในจุดที่สองแล้วทุกคนเดี๋ยวให้บ้านนวดเป็นเฝ้านะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปเบิ่งกงไม้ก่อน เมื่อนั้นบริยิงอย่างไรมันบอกบริยิงอย่างไร ได้มาอดบอลบอลเดียวพอฟานเอาอยู่ในอันนะ ฟานมันเข้ามาในนี้ มันให้ฟานหนวดเป่าเดี๋ยวจะ นำเบิ่งหอยหมูขึ้นไปทางทางนะ เอาเบิ่งมันหอยมัน เอาบ่ ไก่ได้ เสียดายขนาดทุกคนหมูมันผ่านไปก่อนหน้าเฮาในเบิงบันไดนะ แต่ว่าเฮาก็ขึ้นมาดักอยู่ในกกมาไงตอนนี้ บูว่าจะมีแนวเข้ามาหรือบ่เนี่ย แต่ว่ากกมักบางหรือว่ากกมักใหม่นี่ก็ทีมงานนั่งเฝ้าเลย เขาก็เลยมานั่งดักเบิ่งอยู่นี่เบิ่งเดี๋ยวมันผ่านมานะ ใหม่ๆเลยทุกคน โคตรเลยนะ ยังใหม่ๆเลยนี่นะ พอฟันทองพอเมื่อนั้นแหละนี่ บักใหญ่เลยขี่มัน เป็นไร พานวดจึง เข้าไปเบิ่งกันทุกคน เพิ่นยิงหยังนะ ปุ่นผ่านหนวดอยู่เทิงผมเป็นไง
โย่ได้ยินเจ้าเข้ามาเลยค่ะ ยิ่งแล้วก็หอกอะ
เออได้บ่ล่ะ
พุกลงเลย เหงา
ไปเบิ่งทุกคน มืดแล้วแหละนี่ก็ เออมันพอเมื่ออะไรไปลง ใจอยู่บนได้ ใช่ โอ้นี่ได้ทุกคน ตัวบักใหญ่อยู่ ทุกคน นี่ ตัวหนึ่งผ่านหนวดจัด รอบแรงๆเลยนะโอ้ ถือว่าบ่มีหยังเข่าเลยนะ นี่ก็ใกล้จะค่ำเลยมัน บ่มีหยังเข้าเลยก็ เฮาก็เลยเลาะมาคิดว่า อ่าได้บ่ได้ก็สิพากันขึ้นแต่นี่นะพอมันเริ่มค่ำแล้ว อยู่นอกนี่บ่ฮู้ว่าสิมืดส่ำใดแต่ว่าอยู่ในนี่เริ่มบ่เห็นหุงแล้วได้ทุกคน ก็
บ่เห็นหยัง
อ่ะทุกคนนี่ก็มาฮอดบอลทีมงานเพิ่นขึ้นไปเฝ้ากกหมักปางกกสุดท้ายนะ เป็นไดกก หมักปางขึ้นไปเฝ้าพ่อยัง
พออยู่
พ่อยังเลย
พอไก่
หมอดโคมนะ
พอไก่เนาะแต่บ่ได้บ่ทันยิงเนาะ
ไก่ยัง
ไก่ขัว
ไก่ขวา คือบ่ยิง
มันบ่ทันยิง
เออบ่ทันยิงอยากยิงอยู่
แม่น
เอออย่าว่าเห็นแล้วแต่บ่อยากยิง คันบ่อยากยิงแล้วกินแจ้วบ่แลกดิ เออแล้วก็เข้าวะ
เขา
แล้วตัวใหญ่ๆอะไร
แม่น
ปอตัว
คนดวง ดวงดี
ดวงดีแต่บ่เอา
<laughs>
บอลเพิ่นนี่ทุกคนเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปนะเพิ่นขึ้นมาหาอยู่หากินซื่อๆก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศเอ่อตอนสัตว์เข้ามา ไก่ขวาเข้าหาเพิ่นครั้งแรกเลยได้เพิ่นเห็นกะ แล้วก็อัน แล้วตัวใหญ่ๆนะ
แล้วโทษ
หรือเขาเอิ้นหุ่งบางคนก็เอิ้นหุ่งนะ
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆสำเป็ด เพิ่นก็เพิ่นกำลังเสียนะมันพัดบินมาจับไกลๆนะพอดีมันตื่นออก แต่ว่าสมควรได้บอลเพิ่นนี่บอลเพิ่นเฝ้านี่ ถือว่าสัตว์เขาโอ้มีโอกาสได้อยู่ แต่สุดท้ายก็มากันสามคนได้กระหอกตัวหนึ่งนะ
นี่ยังกินอยู่บ้านกินได้สิ
คลิปนี้วิดีโอนี้เราก็จะได้มอดไว้ส่ำนี้ก่อนนะ จะได้กับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป นอนเฝ้ากงมักป้างนะ